กินข้าวจ้ากินข้าวจ้า นี่เราห้อง วี ไอ พี ห่อหมกค่ะ ห่อหมกหมอ อืม บอกเลยเนี่ย Amazing สุดละ ไข่ไม่ไข่
ซูมไข่อะซูมไข่ซูมไข่
อือหืออือหือ
ไข่ก็ใบโตโต
พะโล้ไงนะจอยไง
ฮัลโหลนะจอย
ใช่
ไข่นะจอย
จะบอกเลยนะสูตรนี้ไม่บอกใครด้วยนะนะจอยอ่ะ นะจอยบอกว่าสูตรลับ
ดูเสียง เสียงนะจอย
ดาว หืมเอาใส่จานไม่ลง
ว้าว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 อันนี้เมนูของแม่ครัวนะคะ เดี๋ยวรอดูรอดูท่านเปาจะทำอะไรให้จันเจ้ากิน
จับยาวรอนะ
ทำไมมันหอมจังงู ไก่ เกลือใส่ไก่ อุ้ยหอมจริง
ผมไม่เสียใจที่ดาว
ใช่ไหม ไม่ไหมค่ะท่าน
นี่ไก่ไม่ไม่ใครยืนตั้ง
<laughs> วันนี้เมนูแม่ครัวคืออะไรจึ๊ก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  แต่แน่แน่แน่ พะโล้ค่ะ
มีแกงปักใต้ด้วยดาว
มีแกงอะไรนะ
ปักใต้ไงแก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 งอะไรนะ
เงี้ยวพะโล้หน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้ ครัวของแม่ครัวก็มีห่อหมกหมูนะคะ พะโล้พะโล้ ข้าวกันหรือยังคะ นี่เลยไก่ทอดปอเปี๊ยะตอนนี้ยังทำไม่ค่อยหลายเด้อเพราะว่าลูกค้ายังบ่เข้านะคะ แต่มันถึงเวลาเปิดแล้วเราก็ต้องใส่อาหารนะคะ ลูกค้ายังไม่มีแต่ว่าเราก็ต้องใส่อาหารเข้าไปรอลูกค้านะคะ แกงเรานี่เจ๊จะบอกเลยบางคนบอกว่าทำไมใส่ผัก เยอะจัง ถ้าใส่แต่ไก่มันก็ไม่น่ากินถ้าใส่ผักเยอะๆนะมันอร่อยกินทั้งผักไปนำ กินผักไปนำมาดีที่สุด วันนี้นะจอยทำไมมีที่ชีพเยอะจังเลย ครบบ่เนาะแนวชีพเจ้าเยอะจอย มือสะอาดนะคะมือเจ๊สะอาดนะคะ แนวชีพนะ เกินมาด้วยเยอะแยะเลยนะคะนี่ไงของไทย มีข้าวเกรียบมีน้ำพริกมีกระบับนะคะวันนี้มีกระบับ ถ้าใครอยากรู้ซอสกระบับเดี๋ยวพาตีได้นะ ซอสกระบับเราก็ทำเองกระบับก็มีกระบับไก่มีเฟรนช์ฟรายมีกระบับเนื้อนี่ของกิน ด้านครัวไทยนะคะซูชิก็มี คือด้านของฝรั่งนะคะ ก็จะมีพิซซ่าสีนา ดึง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 นี่แม่ค้าพิซซ่าวันนี้คุณทาครีมกันแดดหรือเปล่าคะ
ไหมคะ ทามาแล้วค่ะ
<laughs> บอกเลยว่า
ทามาแล้วค่ะ
ต้องทานะไม่ทานะ
วันก่อนปากปลิ้นเลยค่ะไปย่างแฮมเบอร์เกอร์
เต็ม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 เฟ่อาหารเยอะนะคะ Jättemycket mat กินยังไงเยอะแยะไปหมดเลย พาสต้าก็มีหลายอย่างนี่นี่เห็นบ่นี่ของกินเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ไก่ด้วย ไก่ย่างนะ หมูย่างนะ เยอะเลยเห็นไหมอู้พี่น้องไอ้ของกินเขาหลายหลาย นี่ก็จะเป็นพวกสลัดนะคะ สลัดสลัดสลัดของกินเยอะแยะเลย ต่อมาก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ เราสามารถทำแฮมเบอร์เกอร์ของตัวเองได้นะจ๊ะ อยากใส่อะไรเราก็ใส่ไป มีหอมทอด มีเฟรนช์ฟรายนี่เนื้อเขาก็ย่างไว้ให้ แป้งเขาก็ย่างไว้ให้ จานเขาก็วางไว้ให้เรียบร้อยเลยจ้า สวัสดีค่ะ ทำงานอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ของก็เริ่มมาลงนะคะ นี่คือสภาพตอนเช้าๆ เขาสั่งของเยอะ ของเยาวรุนเยอะ อันนี้ขนไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ มีทางเรา กาแฟ ผัก เนื้อนะคะ